สวัสดีค่ะ ส้มค่ะ ดรตรีชฎาใจสบายค่ะ ซี อี โอ แบรนด์กายาค่ะ จริงๆแล้วส้มหยุดทำแบรนด์มาได้ประมาณ สี่ ปีแล้วนะคะ แล้วก็ผันตัวไปเป็นโค้ชช่วยเหลือแบรนด์นั้นแบรนด์นี้นะคะ ให้เขาสามารถดำเนินธุรกิจของเขาไปได้อย่างประสบความสำเร็จ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จทุกแบรนด์ที่เราดูแลมา เสร็จแล้วมันมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราอยากกลับมาทำแบรนด์อีกครั้งหนึ่งก็ตรงที่ว่าพี่วาว ซึ่งเราค่อนข้างจะสนิทรู้จักกันมานานนะคะ เขาได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักตั้งแต่โควิดระลอกแรก ก็คือธุรกิจที่ทำในห้างก็จำเป็นที่ต้องปิด แล้วยิ่งประกอบกับพี่วาวบอกว่าพี่วาวต้องขายรถคันเดียวของบ้านไม่มีรถใช้ เราก็เครียดแล้วตอนนั้นบอกเลยว่าน้ำตาไหล แล้วเราก็เลยตัดสินใจกลับมาทำแบรนด์อีกครั้งหนึ่ง เพราะเราเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองมากเลยว่าเราจะสามารถช่วยเหลือคนให้กลับมามีรอยยิ้ม หรืออย่างน้อยๆให้เขามีรายได้ใช้ตลอดช่วงเวลาโควิดนี้ได้ค่ะ ซึ่งการเริ่มต้นแบรนด์ในช่วงโควิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่า นักลงทุนมีงบประมาณในการลงทุนน้อยลง และความกล้าที่จะลงทุนเนี่ยน้อยลง ผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านที่สนใจเข้ามาร่วมงานกับเราส่วนใหญ่อายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีขึ้นไปทั้งนั้นเลย เราก็มันเป็นอะไรที่ท้าทายและยากมากๆ แต่เราบอกกับตัวเองในใจว่าเฮ้ยส้มถ้าแกทำได้ แกได้บุญมากเลย เพราะแกจะได้ช่วยชีวิตคนเหล่านี้ช่วยชีวิตเขาทั้งครอบครัว แล้วผลลัพธ์ก็คือทุกคนที่เข้ามากับเราตั้งแต่แรกนะคะ ทุกวันนี้ผ่านมาได้ หกเจ็ด เดือน มีรายได้กัน หก หลักต่อเดือนหมดแล้ว อันนี้ภูมิใจมากๆค่ะ สำหรับส้มส้มมองว่าถ้าส้มถามสามารถทำให้คนที่ไม่เก่งอะไรเลย หรือไม่เคยขายออนไลน์เลย แล้วเข้ามาอยู่กับเราแล้วสำเร็จได้ ถ้าทำได้เชื่อว่าคนที่เข้ามาก่อนทุกคนก็จะสำเร็จ ฉะนั้นแบรนด์เราจะเป็นแบรนด์ที่โฟกัสไปที่คนที่เข้ามาใหม่ คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะลงทุนกับแบรนด์เราแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แต่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทของเขาเนี่ยเขาก็ได้เป็นสินค้าไปได้สบู่ไปถึง ยี่สิบ ก้อน ดร.เองก็จะสอน สอนจนเขาเก่งจนเขาโต เมื่อคนที่เข้ามาใหม่โต คนที่เข้าอยู่เดิมอะค่ะ ก็จะมียอดโตตามไปเอง ฉะนั้นแบรนด์เราจะโฟกัสตรงนี้ ดังนั้นทางดร.ก็จะมีการทำรูปทำแคปชั่นเตรียมไว้ให้กับคนที่ไม่เคยขายออนไลน์ มีการทำคลาสเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์พร้อมกำหนดเวลาเรียนให้ชัดเจน ทำให้ทุกคนเพื่อทุกคนรู้เลยว่าเข้ามาแล้วจะได้เรียนอะไรบ้างในวันไหน จะได้จัดสรรเวลาได้ ไม่รบกวนเวลาอย่างอื่น แล้วก็ยังมีการแจกออเดอร์ อันนี้เป็นจุดเด่นของแบรนด์เรา แบรนด์เราจะไม่ให้ทุกคนแย่งกันขาย แต่จะให้ทุกคนช่วยกันขาย ฉะนั้นถ้าใครขายได้ให้เอาออเดอร์ไปยกให้กับคนที่เข้ามาใหม่ ให้เขาเกิดกำลังใจให้เขามีรายได้ เมื่อเขามีกำลังใจ เมื่อเขามีรายได้เขาจะอยู่กับเราไปนานๆค่ะ ใครก็ตามท่านใดก็ตามที่ดูอยู่นะคะถ้าหากว่าตอนนี้กำลังลำบากในเรื่องของรายรับหรือได้รับผลกระทบจากโควิดดร.อยากจะเสนอการขายออนไลน์ให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งคุณไม่ต้องออกไปไหนอยู่ที่บ้านตัวดร.เองไม่ได้ออกจากบ้านมานานมากแล้วแล้วก็มีรายรับอยู่ที่บ้านตลอดเราไม่ได้รับคุณมาเพื่อเอาเงินจากคุณแต่เรารับคุณมาเพื่อดูแลคุณจริงๆสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือตัวดร.เองเคยเป็นเพียงหลานคนถีบสามล้อคนหนึ่งยากจนมากๆมีทุกวันนี้ได้เพราะงานออนไลน์ฉะนั้นเมื่อเรายากจนเราจะรู้ถึงคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ดังนั้นเงินลงทุนของคุณต่อให้มันเป็นสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันจะเป็นเงินที่ดร.มองเห็นคุณค่าและไม่มีทางที่จะล้อเล่นกับเงินคุณเลยและเราจะไม่สั่งผลิตสินค้าเพิ่มหากยังมีสินค้าค้างอยู่ในมือคุณเพื่อให้ทุกคนสบายใจค่ะว่าเงินที่คุณลงทุนมากับเราจะได้กลับคืนทั้งต้นทุนและกำไรอย่างแน่นอน